สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ เลิกงานมากอะเข้าป่าเข้าดงหากับเขาคือเก่าครับ มาหาเห็ดพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเบิ่งนะครับว่ามันสิมานเห็ดบ่ไปลุ้นน้ำกันครับผม เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกงามๆครับแข็งปก ทางที่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่ง ไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง นาแลอีกดอกหนึ่งครับ นี่ วายบ่เนาะ โอ้เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็ดละโงกสองดอกครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เออ ของพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ บัง นี่ครับ
อ้วนเข้าไป
ขึ้นมาทั้งภูเขาแล้วนี่
เขาก็ขึ้นมาทั้งภูเขาเลย เขาอย่างกายหมองเข้ามาแล้วมันบ่
แมน
ก็คนเรามาเก็บเห็ดโงกทั้งปลาไผ่
ตะไคร้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ จุ๋มอวบๆครับ
อ๋อไม่ใช่เห็ดตะแคง
โอ้ จุ่มเห็ดไข่จุ่มหน่อยนึงพี่น้อง
กำลังมาจะขึ้นไปเบิ่งหลังข้าง
ได้บ่ ว่ายแล้วนี่
บอก
อีกดอกหนึ่งคือสิได้อยู่ดอก ดอกงามๆอยู่ นี่ครับ ดอกงามๆครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะไคร้เขียว ดอกหนึ่งครับ ละโงกขาวสองดอกพี่น้อง ดอกน้อยๆครับ อู้แตกแตกแตก นี่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ เอาเบิดครับ หายากหลายตอนนี้ เพราะมัน สิว่ายเบิดแล้วครับ เข้ามาหาปลานี่แตกตุบๆตุบๆมาได้มาหานำเขาพี่น้อง นี่ครับ ดินดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกงามเลยครับพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งพูนสาม ทั้งปีสองไข่ นี่ครับ เก็บครับ
นี่ว่าเฮ็ดไตเบียได้นี่เหลืองเหลือง เห็นอยู่กำลังสียางกายคือ
นี่ครับพี่น้อง
นี่บ่ อย่าหัน
เห็ดเริ่มไหวแล้วพี่น้องเอ้ย หายากหลาย ได้แกงหนึ่งก็ถือว่าบุญแล้วครับ งานนี้ ปลาสะอาดแห้ง บ่มีหอดเห็ดพี่น้อง ไหวเบิดแล้วเห็ด สองสามมือที่แล้วเขามาเก็บแตกลืมๆครับบ่ได้มานำเขา ให้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ มองนี้อีกดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่งามๆครับ ละโงกน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับบานละ
ยังไม่เห็นเห็ดดอกไง
อีกดอกหนึ่งครับ ข้างทางเลยพี่น้อง
ยามใจจอด้
โอ ยามใจจอดยางจังไดบ่เห็นเห็ด
ย้ายให้ยางไก่ อยู่ตัวคนเดียว
ใส่ได้สำได้อยู่นี่ โอ้ได้ตาหน่อยนึงพี่น้อง มา เดี๋ยวเขาสิไปลุ้นกันว่าเขาสิไปเอาไว้หยังอีกเนาะครับ เห็ดก็หาซ้ำนี่ล่ะ มาสามคนคือเก่า
เนาะ
มากับเชฟกับแม่บ้าน เฮ็ดหยังนั่น เก็บมาเบิ่งดู <laughs>
คือว่าคือเดือดอยากทำเลยเนาะ
เห็ดละโงกครับ ออกข้างทางเลยพี่น้อง
เอาเมียนเอาเอาก็ได้
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้ยยางไปลำทางนี่ เฮ็ดแต่ไข่
ไหนว่าหากินละทางกับพ่อเฮา
นี่ครับ
มันขำละหากินละทาง
หากินเลาะทางนี่แหละครับคำเหรอทั้งนั้นได้เฮ็ดหยัง ใส่
เฮ็ดน้ำหมากด้วย
โอ้ มันกำลังโพตัวนี้
อ๋อมันหินหลายมันอยากเกิดหลาย
เห็ดปวกครับพี่น้อง
เห็น
โอ้ยมันตัวออก ไปดึงอัน ขาด
เนี่ยจะไปถึงการได้ยังล่ะ
ย่างมาว่าสิมาเอาหน่อไม้เห็นเห็ดปวก
โอ้มันสิเกิดดิ
คือเฮ็ดเบียเนาะ สีมัน
โบเห็ดปวกนี่แหละเขามาเอาสิล่ะตะพาด เนี่ยเห็นบ่นี่มันรู้ดอกไงเด้อล่ะ
จำโพ้นไว้
อีกครับ
พวกกันนั่นน่ะพวก
มันสิออกอีกอยู่เด้เนาะ
พวกกันเขาอีเมมาเอาน่ะกับเพิ่นน่ะได้โพดหนึ่งได้กระตาหนึ่งพุ่นน่ะ
ว่าสิมาเบิ่งหน่อไม้ มาเห็นเห็ดปวกแต่บ่หลายครับ
ตายอยู่คนบ่มีไฟ
ห้าหกดอก
บ่มานำมาสินะ โอ้ โอ้บ่นี่ นี่บ้านอื่นว่าเบิ่งอีกเนาะ อื่นว่าเบิ่งอีกเนาะแต่ผ่าน
มามาหาเห็ดปวกเลยมันออกเลย
เนาะเขาบ่มาหาเนาะเออนี่ว่านั่นเด้ตุ่มหนึ่งเออ
เอ๊ะ หัวก็ออกอยู่ดีว่ะ
จูมหนึ่งถ้าจะออกครับพี่น้อง
อืม อ่าเขาคือมันหมัน
เห็นไหม
แต่ว่าขาดสิขาดเขาบ่เคยมาเนาะ
เออ เจ้าสู่คนเรียบเงี้ยว
ก็คือว่าเออ
จูมน้อยๆครับกำลังขึ้นพี่น้อง
เอาหัวขาดแล้วดัน <laughs> ก็เอามาเป็นนะ ก็ต้องมีเสียมนั่นเอา
เขาเอาข้อท่าเกี่ยวนะ
อืม อืม
นี่เป็นมาหาอยู่ แต่มันเป็นโมที่เป็นตะมันอยู่
คน โอ้ย
อืม
เอา
ขาด
โอ้ย
แกะเลย
ซ้ำ
เสียมใหญ่ข่อยก็มีบัดนี้
เออ เสียมเจ้าอยู่นี่ล่ะ
เอามันยังกำมาให้น้ำกรดอยู่ บักยิกยัก
กลับแล้วพี่น้องบ่ได้หรอกครับหน่อใหม่ ยังบ่ทันเกิดว่าสิมาเอาหนอลวกอะ มันมืดแล้วครับ เข้าไปข้างใน ย่างหาก็คือสิโดนเติบอยู่ก็เลยพากันออกมา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ